มันจะมีอยู่หนึ่งสิ่งที่ช่องวาดรูปส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะทำกัน แต่ว่าผมอะยังไม่ทำนั่นก็คือเปิดสมุดวาดรูปนั่นเองครับผม และนี่ก็คือโต๊ะทำงานของผมนั่นเอง
And I just wanna go somewhere where I could just stay
และทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ในการทำคลิปของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งช่องใหญ่ๆแล้วส่วนมากเขาจะไม่ใช้กัน ซึ่งก็จะมีสายหูฟังที่ไว้พากย์เสียง แล้วก็หุ่นไม้ที่ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำอะไรใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้สักอย่าง แล้วก็ไฟฉายส่องกบที่เปิดทีเนี่ยสว่างถึงดวงจันทร์กันเลยทีเดียว แล้วก็ปากกาทัชสกรีนฝาปิดพลังแมกนีโตนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่าทำไมวันนี้ผมมาเสียงนิ่มๆหล่อๆใช่ไหมเพื่อนๆก็ลองฟังเพลงดูสิ มันชิลซะขนาดเนี้ยจะให้มาพูดแบบอยากโดนช้อนแกงมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ เพลงมันเพราะดีนะครับ ก็เลยเอามาทำ sound นักร้องก็คนเดิมมาแหละ แต่จะถามนะว่าเพลงอะไร ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เอามาใช้เนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าเพลงอะไรบ้าง ไอ้น้ำเงินน้ำเงินที่เห็นอยู่นี่ก็คือที่วางโทรศัพท์นั่นเองนะครับ เอาไว้ดูเล็บในการวาดรูปนั่นเอง สภาพโต๊ะทำงานของผมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ น้องๆหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมโต๊ะพี่รกจังวะ ไอ้น้องฟังพี่นะ มันไม่ได้รก มันเป็นเอกลักษณ์ และสมุดที่ผมจะเปิดให้ดูในวันนี้นะครับ อย่าเรียกว่าสมุดวาดรูปเลยจะดีกว่า ผมเรียกมันว่าสมุดระบายความเซียน คือเซียนอยากจะวาดอะไรก็วาดอะวาดไปเรื่อยไปเปื่อยอะและที่สำคัญสมุดเล่มนี้มันไม่ได้มีไว้วาดรูปอย่างเดียวไง มันมีไว้จดอะไรไปเรื่อยอะจดโค้ดจดรหัสเกม จดอะไรไปทั่ว กลับสลับหัวสลับไปมาอยากวาดตอนไหนก็หยิบมาวาดไม่ได้ดูเลยว่าหัวหรือท้ายหยิบมาวาดส่งเดชไปงั้นนะอ่ะเดี๋ยวไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านี่เปิดมาหลายหน้าแล้วยังไม่ได้อธิบายอะไรสักอย่างเลยเนี่ยอันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คืออยากจะสร้างตัวละครขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับที่มันเป็นแบบลายเส้นดิสนีย์อ่ะอันนี้ก็เป็นการฝึกวาด anatomy ของนมนั่นเองนะครับฝึกเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับวาดนมเบี้ยวเหมือนเดิมอันนี้ก็จากวันพีซนะครับ ถ้าจำไม่ผิดชื่อมาดามเชอรี่นะครับ เป็นมนุษย์เงือกที่เซ็กซี่ในระดับหนึ่งเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นการฝึกวาดรอยยับเสื้อผ้านั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือฮิราโฮชินะครับ มนุษย์เงือกที่สวยที่สุดในแม่น้ำคงคา เออ ช่วงนั้นผมคิดอะไรอยู่เนี่ย ผมบ้ากล้ามหรืออะไรเนี่ย มันวาดกล้ามเป็นมัดๆเลยว่าเฮ้ย ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นวาดท่าโพสของผู้หญิงนั่นเองนะครับ เอาอีกแล้วกล้ามอีกแล้วทำไมมันวาดกล้ามสวยได้ขนาดนี้วะเนี่ย มันไม่มีใครวาดสวยได้ขนาดนี้แล้วในจักรวาลนี้อะ
Tell me that you love me, tell me it was worth it. All the pain you caused me, I know that we weren't perfect. I feel I have a curse that nothing I do works. And I know that you've been hurt, but I know we've had it worse, yeah. And I don't wanna fake it any more than I have to. Feeling tortured, I grab you, try to snap us both back to when I felt like I had you. It just feels like a bad mood, but you're turning your back soon. I've been stabbed in the back too, so it's over now, it's over now. There's no way we can work it out, can't work it out. Every word that's coming out your mouth is filled with doubt. I don't have time to figure out what that's about.
I don't wanna break you down, but I could feel your emotion. And there's nothing to open, I just think that we're broken. I could feel the erosion, like the coast to the ocean. Every day we're approaching, just another explosion. Yeah.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเล่มแรกนะครับผมโหมีแต่แบบว่าลายเส้นแบบเทพๆทั้งนั้นน่ะนี่ผมให้ดูแบบ jump time นะแต่ละภาพนี่แบบว่าไม่อยากจะโชว์นานอ่ะเดี๋ยวจะตะลึงกันเข้าไปใหญ่นะครับอ่ะเรามาต่อกันที่เล่มที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นกระดาษขนาด เอ สี่ ร้อยปอนด์นะครับผมชอบมากเลยกระดาษแบบนี้กดยังไงก็ไม่ทะลุอะครับเพื่อนๆโอ้โหรูปนี้แบบว่านำเหนอเลยครับนำเหนอเลยดูรายละเอียดของมันสาก้อนดูลายแตกของหินแต่ละชิ้นดิโอ้โห คนวาดนี่มันเก่งจริง
Every single day becomes another battle. I'm tired due to pain, exhausted from the shackles. I feel you and disdain for the time we unravel. We'll never be the same, call the case, hit the gavel. I never thought it'd end like this, with a fight, not a kiss, nothing's right. Think we missed all the pride that I dished. Cause when I reminisce every night, felt dismissed and I tried to forget all the pain. I can't feel no more. I think you finally closed that door. I think you finally cleaned your drawer. I guess this is the price of war. And as I sit, I write these chords. I still stay up at night, of course, and think about what might restore my heart so I could feel once more. I just need to
ก็จบไปอีกสองเล่มนะครับนี่ให้ดูแบบสองเล่มเลยนะเพราะว่าสองเล่มนี้ผมตั้งใจวาดมากนี่แหละสมุดวาดรูปของจริงนะครับเมื่อกี้มันระดับโปรอันนี้ระดับแพลตินัมเลยโอเคเดี๋ยวพาไปดูกระดาษ เอ สี่ บ้างอันนี้คือกระดาษ เอ สี่ ที่แม่ง เอ สี่ จริงๆเลยนะคือแบบที่เขาถ่ายเอกสารกันอะแปดสิบแกรมอะส่วนมากก็จะเป็นรูปที่ผมวาดลงช่องนั่นเองนะครับจะเป็นคลิปเก่าๆช่องแรกๆที่ผมเปิดใหม่ๆเลยนะครับก็เป็นการสอนวาดอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ก็อนิเมะจีนนะครับตอนนั้นปรมาจารย์ลัทธิมารกำลังดังเลยส่วนอันนี้ก็คือการินนั่นเองนะครับการินที่ขายเนื้อย่างนะครับถ้าวันไหนไม่ได้ไปปราบผีก็จะไปขายเนื้อย่างนะครับเพื่อความสนุกสนานเราไปจ้ำสคริปต์กันเลยดีกว่า
She loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless, cashing
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเปิดสมุดสุดเท่ขอบคุณที่รับชมมาจนจบแล้วเจอกันใหม่โชคดี
Still I'm gonna get lit, yeah, I have a death wish. Live until I'm breathless, I'ma stay progressive. She gon' stay obsessive. Life is